ครับสวัสดีครับ ผมชาวนาออนไลน์นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับโซลาร์เซลล์นอนนาอย่างง่ายนะครับ ต่อได้เอง นะครับ ไม่ต้องมีความรู้อะไรมากเลยนะครับ ก็สามารถ ทำใช้เองได้นะครับ ก็สำหรับชุดนี้นะครับเป็นโซลาร์เซลล์นอนนาอย่างง่ายของผมเองนะครับ ที่ผม ต่อขึ้นมาเพื่อเอาไว้ใช้เปิดพัดลมนะครับ ที่ผมนอนอยู่ทุ่งนานะครับ ก็เริ่มจากแผงโซลาร์เซลล์50 วัตต์นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนั้นนะมันมีราคาแพง เดี๋ยวนี้มันมีราคาน่าจะไม่เกิน 850 บาทนะครับ ก็ซื้อมานานละก็เลยได้เอามาใช้นะครับ ก็วางไว้ให้มันตากแดดไว้นะครับ แล้วก็ต่อโยงสายมานะครับ เข้าไปหา charger นะครับ ตรงนู้น นะครับ แล้วก็ มาต่อเข้ากับ charger นะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมา100กว่าบาทนะครับ มันจะมีช่องที่บอกอยู่นะครับ ตรงด้านที่เป็น แผงเข้าบวกลบต่อให้ถูกนะครับ แล้วก็ด้านที่เป็นสัญลักษณ์แบตนะครับ ก็ ต่อบวกลบ มาเข้าแบตนะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้เป็นปากคีบนะครับ เป็นปากคีบง่าย ๆ เลย เพราะว่าผมมีแบตอยู่2ลูก ผมก็จะสลับกันชาร์จนะครับ เพื่อกลางคืน เพราะว่าแบตมันเป็นแบตมือสองนะ ถ้าเราไม่ชาร์จทิ้งไว้2ลูกเนี่ย ในบางวันเนี่ยอาจจะไฟไม่พอ เดี๋ยวจะได้ร้อนนะครับ ก็ สถานะตอนนี้นะครับ ก็คือแดดเนี่ยมันเพิ่ง9โมงกว่าๆเอง แดดยังไม่ค่อยจะมี แต่ก็ชาร์จแล้วนะครับ คือ charger เริ่มทำงานแล้วนะครับ นี่สัญลักษณ์กระพริบกระพริบนี่หมายความว่าไฟจาก แผงโซลาร์เซลล์ได้ชาร์จลงแบตแล้วนะครับ ส่วนตัว charger ตัวเนี้ยมันก็จะมี port ที่เอาไว้ใช้สำหรับ accessory ทั่วไปนะ อย่างผมก็จะมาชาร์จลำโพงนะ เอาไว้เปิดฟัง อยู่ทุ่งนา แล้วก็ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ ชาร์จไฟฉายคาดหัว หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ไฟจาก USB นะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิว ชาร์จลำโพงให้ดู นะครับ ตอนนี้เราก็ได้เสียบสาย USB นะครับ เข้าไปชาร์จนะครับ ลำโพงนะครับ ลำโพงบลูทูธนะครับ อันนี้คือไฟสถานะ สีแดง หมายความว่ากำลังชาร์จอยู่นะครับ ใช้ไฟ 5 โวลต์ สำหรับท่านใดที่ สนใจที่จะใช้โซลาร์เซลล์อยู่ทุ่งนาแล้ว ยังไม่ค่อยเข้าใจหรือไม่มีความรู้ จริงๆมันไม่ได้ใช้ความรู้อะไรมากนะ ก็สอบถามมาคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอก วิธี ในคลิปต่อๆไป เดี๋ยวจะมีการ รีวิว โซลาร์เซลล์ตัวที่เป็นไฮโวลต์แปลงไฟจากแบตเตอรี่เป็น 220 นะครับ ด้วย UPS นะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ